สวัสดีครับ
ดีจ้า
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Safe and Reaction
เซฟ แอน Reaction จ้า
อยู่กับเซฟนะครับ
แอนนาค่ะ
แล้วก็วันนี้พี่แอนเรามีแขกรับเชิญพิเศษเนาะเออกับหนุ่มหล่อสี่คนนะครับผมอ่ะแนะนำตัวสิ
ใช่หนุ่มหล่อ
สวัสดีครับพวกเรา
มาเนี่ย
มาเนี่ย
ผมวินครับ
ผมก้าวครับ
ต้องครับ
ผม Ryu ครับ
อ่า
อ่ะ
ผมเซฟครับ
เออคนที่ห้า
แอนครับ
คนที่หกคนที่หก
เรียกเรียกก็วันนี้เราจะมา reaction MV เพลง
ชิเป็นให้ได้เลยดิ
อ่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่แอนเราก็ไปดู MV เลยดีกว่าเนาะ
เย
ได้ไป
ได้ครับ ไปดูกัน
้
แล้วว้าว
ไป วิ่งแล้ววิ่งแล้ว มันมาแล้ว
นี่
เออ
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 หล่อสุดเลย
ฉากวิ่งอ่ะ
สดใสมาก
ฉากคนเวลาอยู่อ่ะแต่ฉันก็ตามพี่อ่ะชอบพี่
เอเออ
ผมสีสดมากพี่แอน
สุดสด
เออ
อันนี้ร้านดังที่ทองหล่อทำให้นะ
อ๋อโลกเรา
เออ
เย่
จะได้นะโยกได้เบา
เออ
นี่
ๆอ้าว
เออ
ยกหน่อยยกหน่อย
ทั้งที่เขาแค่
ย่าตายเลยนะ อุ้ยขอโทษนะคะ
เออเออเออ
เออเออเออ
วิ่งแบบวิ่งแบบเหมือนอากาศหนาวเนาะ
ใช่
ไปมันเป็นปูนาที่ไม่
เออเออเออ
เออ แต่ตอนที่ถ่ายร้อนมากนะ
ใช่ในนี้ดูแบบอากาศเย็นดูแบบ
อากาศหนาวมาก
เออของจริงคือ
สด
นี
ๆเออ
่ หนุ่มสเก็ตบอร์ดหนุ่มสเก็ตบอร์ด
อ่า
เออทุกคนเลย
เออเออเออ
เอาดิ
ชอบมุมนี้มากมุมคาเฟ่เนี่ย
ชอบนะ นี่ชอบเลยตรงนี้อะไรครับพูดตรงฉัน
อร่อยไหมตอนตอนกิน
กลางวันครับกลางวัน
อร่อยไหมกินหมดเลย
อร่อยอร่อย
หมดกินแบบกินเพลินมากกินไปหมดเลย
ข้าวเช้าก็วันนั้น
อุ้ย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 
เออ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 สะดุดสะดุดสะดุด
สดใสสดใส
เขาไม่ตอบรับเธอที่นะครับไม่เหนื่อยหรือไง
ยอมใจจริงๆว่ะ
จะเป็นได้
คนที่เขารัก
โอเค
คนที่เขาแคร์
แม้รู้ว่าทำยังไงเขาก็ไม่สนใจ
ถ้าเขาไม่รัก
เขาตัดออกมาสวยเนาะสลับไปสลับมา
สวย
เมื่อที่ฉันพยายามจะเป็นคนนั้นของเธอแค่ไหน ก็ไม่เคยเป็น
คุยอะไรกันนะ
ฮะ
นั่น
คุยอะไรกันนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โทรงานโทรงานโทรงานปะ
เน่ วิ่งมาแล้ว
เลิกเรียนแล้วเลิกเรียนแล้ว
เลิกแล้ว
ตามเพื่อนไม่ทัน
อ่า แค่เดี๋ยวดูแค่นี้ก่อน
นี่ เอ็น เค ดี
เออ
เซฟตัวพอนี้ต้องมาปะ
ใช่เพราะว่ามีเรากำกับเอง
สนใจ
นี่ไงมีชื่อพี่แอนด้วยนะ
รอดแอนนาไฮสไตล์ ฉันทำผมให้เองค่ะ
ดูดูท่องจำมากเลย
ไม่อยากผิดแล้วไม่อยาก
นี่ขอบคุณลูกค้าด้วย
อ่าจบแล้ว
มานี่อ่ะ
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
ก็คือแบบใน
อ่า
เอ็ม วี ดูสีแบบ
อ๋อ
เย็นมากเลย
ทำเป็น
เออ
เนาะ
เออเย็น
ใช่แต่ว่าความจริงที่เอาไปถ่ายนี่คือ
โอ้โห
ร้อน
เหงื่อนี่คือเต็มตัว
แบบสุดๆซับไม่ไหวซับพี่ดำซับจะเหนื่อยเลยนะไม่ใช่หรอวันเนี้ย
ใช่
สปักเลยสปัก อ่าเป็นไงบ้างพี่แอนดู เอ็ม วี หลังจากที่เราพวกเราทำงานด้วยกันมา
ถูกต้อง
เออหายเหนื่อยเลย หายเหนื่อยเลยถึงจะแบบถึงจะไม่ค่อยทำอะไรมากแต่ก็ถือว่าหายมากเลยหายเหนื่อยเลยเพราะวันนั้นเราไม่ได้ทำอะไรเพราะพี่ดำทำไงพี่ก็เออแบบไปในฐานะที่แบบว่าไปช่วยไปดูแลไปดูแลนู่นนิดหน่อยอะไรอย่างงี้
ทำพี่แอนท
แต่กล้องยิ้มแล้วนะ
อ่ะ
เซฟเป็นยังไงบ้าง
พอดูหลังจากที่แบบว่าส่งให้คนตัดต่อไปตัดอะเนาะเราก็มาตรวจงานรู้สึกว่าเอ้ย
อ่า
ดี
อืม
ดีเหมือนที่คิดไว้
ำพอใจ
อ่า
พอใจอยู่ในอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าพอใจชอบผลงานแล้วก็
พอใจชอบผลงาน
คือแบบ เราก็ไม่รู้เนาะว่าด้วยครั้งนี้เอาพูดตรงๆคืออันนี้เราก็เรากำกับเองครั้งแรกแบบ
ใช่เซฟกำกับเอง
แบบมึนๆแบบมั่วๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ดีนะออกมาดีชอบภาพสวย
อืม แล้วคิด storyboard อะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่แบบว่าเรามีการเปลี่ยนสถานที่ถ่ายแบบ เขาเรียกว่าไงอะกระทันหันเนาะ
กระทันหัน เออเราลองมุกไปที่ใหญ่เขา
ใช่
ข่าวใหญ่
อุ๊ย
เออ
วายวาย
เออ
วัดเลยว่าใครไม่ตั้งใจฟัง
เพราะตอนแรกเราจะไปที่ทะเลกันใช่เนาะแต่พอเปลี่ยนไปแล้วแบบ
ทะเล
ก็ดีนะเขาใหญ่ก็เหมือนได้พักผ่อนเนาะ
สวยดีที่ที่อะไรนะปาโก้เหรอ
ที่โรงแรมชื่อพาโคบายเดอะโบนันซ่าใช่
เออปาโก้ ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับสถานที่
ขอบคุณครับอ่ะถามน้องๆบ้างดีกว่า
อืม
เนาะเราพูดกันมาเยอะละ <laughs> เอาที่อ่ะถามก่อนเลยว่า
อ่ะเริ่มที่
พอพอแบบฟังเพลงมาอะไรอย่างเงี้ยที่ว่าได้ได้ได้รับเพลงตอนแรกมาเป็นไงบ้างเพลงก่อน
ก็เพลงจริงๆแบบพอได้ฟังแล้วมันก็รู้สึกแบบอุ๊ยดู mood สดใสน่ารักมากจากที่แบบเป็นเนื้อเพลงก่อนเรายังไม่รู้ว่า
อ่า อ่า
เอ็ม วี จะมาแนวไหนแต่ว่าพอได้ฟังเพลงแล้วแบบอุ๊ยมันดูแบบฟังแล้วมันดูแบบสนุกตามยิ้มตามหรือไม่มันเป็นเพลงเศร้าก็จริงแต่ว่าดนตรีมันน่ารักเนาะมันทำให้ดูแบบเหมือนความสดใสอะไรเงี้ยแล้วพอ
อืมอืม
เราทำ เอ็ม วี แล้วก็เหมือนแบบพอได้เพลงมาแล้วมันก็รู้สึกว่า เอ็ม วี ควรจะน่ารัก
อืม
แล้วพอเราได้ดู เอ็ม วี อ่ะมันก็เป็นเหมือนแบบที่เราคิดไว้เลย
อ่
อืม
แบบอย่างนั้นเลยใช่
า
เป็นแนวเดียวกัน
อืม
เออเรื่องเรื่องเร็วล่ะ
ใช่ก็ตอนที่ฟังเพลงตอนแรกก็รู้สึกว่าเออเพลงมันแบบสดใสเข้าใจง่ายแบบเพลงมันติดหูง่ายเพราะว่าแบบฮุกก็เหมือนแบบเป็นประโยคคำพูดติดปากของคนที่พูดกันสมัยนี้อะไรอย่างนี้
อืม คำว่าอะไรเหรอ
จะเป็นแค่ได้เลยดิ
อ๋อ
เนื้อเพลงเนี่ยเนื้อเพลงเนื้อเพลงใช่
อ๋อโอเคโอเค
ก็ ก็แล้วแล้วพอมาแบบใส่สูทอะไรเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้แบบเออเสริมลุคว่าแบบดูเหมือนเป็นเด็กนักเรียนมากขึ้นทำให้แบบสดใสสดใสอะไรอย่างงี้ก็รู้สึกว่า เอ็ม วี เข้ากับเพลงแบบไปด้วยกันได้ดีครับ
อืม
อืม อ่าแล้วข้างบนล่ะ
ข้างบนล่ะ
อ่ะวินก่อนวินก่อนเลยอ่ะ
ก็ ก็หลังจากได้ฟังเพลงนะฮะจริงๆสิ่งแรกที่วินชอบของในเพลงมากๆก็คือดนตรีวินชอบดนตรีแบบ อารมณ์ประมาณนี้มากๆเลยพอฟังแล้วรู้สึกว่าฟังแล้วมันสนุกมันเพิ่มความสนุกให้เพลงค่อนข้างเยอะแล้วพอเรายิ่งได้เนื้อเพลงมาเนี่ยมันก็ยิ่งน่ารู้สึกว่ามันเพิ่มความน่ารักให้เพลงเข้าไปใหญ่เนี่ยแล้วด้วยความที่เพลงอ่ะกับดนตรีมันเข้ากันแล้วมันติดหูมากๆมันรู้สึกว่าก็มีโอกาสที่เพลงนี้มันก็จะ mass นะเออเพราะว่าแล้วพอยิ่งมาได้ถ่าย เอ็ม วี เนี่ยพอเราได้เห็น mood โดยรวมของ เอ็ม วี เนี่ยคือด้วยความที่มันเป็นแสงสีสวยแล้วก็ชุดยิ่งมีชุดธีมเดียวกันเนี่ยมันยิ่งน่ารักเหมือนนักเรียนต่างชาติอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่า มันมีความน่ารักมากใน เอ็ม วี แล้วก็ในตัวเพลงเองก็หวังว่าคนที่ดูก็จะชอบเหมือนกัน
ก็ตอนตอนที่ได้ฟังเพลงครั้งแรกเป็นตัว demo เนาะก็รู้สึกว่าแบบชอบชอบแบบชอบเลยชอบแต่ครั้งแรกคือจำได้ว่าตอนที่ฟังอยู่ก็คือแบบกระโดดลุ้นไปด้วยว่าแบบเนื้อท่อนต่อไปมันจะเป็นอะไรแบบคือตอนแรกก็กลัวว่ามันจะแบบไม่เราคนอื่นจะชอบแต่เราอาจจะไม่ชอบหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวแล้วตอนฟัง demo ตอนแรกก็ชอบเลยแต่ครั้งแรกแล้วพอได้ได้มีโอกาสมาลองก็รู้สึก
อืม
ดีรู้สึกว่าแบบหมายถึงว่ารู้สึกว่า มันเป็นเพลงที่เหมาะกับพวกเราแล้วก็ดูน่ารักสดใสเหมาะกับเพลงเดบิเดบิวต์ด้วย
เดียมิวเดียมิว
เดมิว
เลย นิดนึงนิดนึงเขินเนาะเออมารายการใหญ่ก็เขินนิดนึงใช่
ใช่
เออรายการใหญ่
ไหม
นิดนึงนิดนึง
นิดนึงนิดนึง
ขำแรงมากเลยนะ
อ่าแล้วแบบแล้วแล้วเรื่องของอะไรทรงผมแล้วเนาะอ่ะนี่ก่อนให้เครดิตก่อนช่างทำผมอยู่นี่นะ
นี่
อ่าก็ขอบคุณเซฟที่ให้มาทำผมให้น้องๆทุกคน
อ่า อ่า
ขอบคุณเซฟที่ให้ให้ให้มาทำผมให้ให้มาออกแบบให้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ร้องไห้ไม่ร้องไห้ไม่ร้องไห้
ชอบชอบผลงานตัวเองมากอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าออกเวลามันออกไปใน
เอ็มวี
ในเอ็ม วี ใช่เราแบบดูแจ่มมากอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ สีสวยแล้วทรงก็แบบแบบทุกคนก็ชอบชอบมากกับทรง
ใช่ ใช่แต่วันนี้เราใส่ต้นไม้ไว้
เหมือนนิดนึง
อันนี้ก็มีกิมมิกนิดนึง
วันนี้คือวันนี้เราไปต้นกล้าไง
ใช่ ต้นกล้า
มีความหมายแล้วแต่คือวันนี้เราไปต้น
อื
แล้วก็ตอนนี้
กล้า
ม
ดังมากแล้วก็คือเอาต้นไม้จริง
ต้นใหญ่เลยคนใหญ่เลย
เออ
ไม่เพลงเพลงที่หนึ่งอะต้นเท่านี้
ใหญ่ขึ้นเรื่อย
เพลงที่
เอาต้นคริสต์มาสมาใส่
ๆแย่แล้ว
ก็คือเป็นไงแล้วต้องผมชอบไหมแต่ละคน
ชอบ
ฝืนใจ
สวยมากชอบชอบจริงๆมีแต่คน
หยิกพี่จะหยิกน้องพี่จะหยิกน้อง
มีแต่คนทักว่าอุ้ยทรงสีผมสวยแล้วก็ทรงผมที่มันเป็นอย่างเงี้ยเป็นแบบกิมมิกมากคนแบบคนชอบเลยแบบว่าก็บอกว่าแนะนำเลยแอนนาทองหล่อ
ใช่
โอเค เป็นไงแล้วผมอ่ะสังเกตสีผมช่างกับสีผมน้องก้าว
อืม
ก็คือเอ่อตอนแรกที่วางลุคเนาะแบบพี่เซฟเขาบอกว่าอยากได้แบบให้แบบมีไฮไลท์แดง
เห็นไหม
อืม
อืม
แล้ว ใจเราลึกๆอ่ะก็แอบกลัวเพราะเราไม่รู้ว่าเราไม่เคยทำสีแดงเราไม่รู้ว่าทำเราจะจะรอดไหม
อ่
เออ
แต่ว่าแล้วพอพี่นามาคุยพี่นาบอกว่าแบบพี่นาอยากทำสีนี้มากแบบเป็นสีที่พี่นาแบบชอบดูจากหัวพี่นาตอนนี้
า อ่า
<laughs> แบบพี่นาแบบเราก็เลยแบบเออแบบ เราต้องออกมาสวยแล้วแบบมันก็ออกมาแบบคือมันน่ารักอะหมายถึงว่าเขาเรียกว่า เด่นอะเอาง่ายๆแบบเวลาไปออก
อ่า
stage แล้ว มันเห็นง่ายดีเออแล้วก็ชอบส่วนตัวด้วยแบบเปิดเปิดเขาเรียกเปิดประสบการณ์ใหม่เนาะไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน
อืมอืม
ไม่ไม่
ชอบ
สีใหม่สีใหม่
เรื่องสีแดงเพราะอะไรบ้างคือแบบว่าก็คือบีบหัวน้องก้าวเสร็จใช่ป่ะพี่แอนก็เหลือปลายหลอดก็พี่แอนก็ใส่หัวตัวเองต่อ
ใส่หัวตัวเองเลย
เติมได้เลย
แล้วส่วนของริวกับของวินก็จะเป็น feel แบบ basic basic เนาะแต่อาจจะมีการแบบเปลี่ยนทรงเปลี่ยนทรง
เบสิกแต่อันเนี้ย ของเขาอะเป็นแบบ ประมาณเบอร์หนึ่งอันเนี้ยเบอร์สี่นะที่ตอนทำให้อ่ะ
ก็คือของริวเขาสว่างกว่าเนาะ
ใช่
เข้มกว่าว่าเปลี่ยนทรงไงได้แบบว่าทำแบบทรงหน้ามาบ้างอะไรบ้างเงี้ยเนาะ
ใช่
แล้วชุดล่ะชุดเป็นไง ชุดแบบยูนิฟอร์มที่ได้ที่ได้รับเลือกมาแต่ละคนอ่ะแบบยูนิฟอร์มจริงๆคล้ายกันหมดนะที่ต่างก็จะมีลูกเล่นนิดนึงเนาะ
นี่เลย อืมอืม
อ่าที่
ใช่
เป็นไงอ่ะของต้องเป็นไง
ต่างจะได้ลูกเล่น
ก็อืมร้อน
เชื่อ
<laughs> แต่ว่าน่ารักเออก็มีความกิมมิค
เออ
เออ
แต่ก็มีความร้อนแต่เราก็ต้องสู้
อ่ะร้อนจริงกี่ชั้นเนี่ยอ่ะเสื้อเชิ้ต
เชิ้ต
แล้วแขนยาวด้วยนะเดี๋ยวดูแขนเนี่ยเห็นไหมแขนยาวด้วยเออ
ใช่นี่ มีเชิ้ตแล้วก็มีตัวนี้คาร์ดิแกนแล้วก็สูทแล้วก็ไท
เชิ้ต คาร์ดิแกน อ่าแล้วก็สูท แล้วก็เต้นกลางแดด
ใช่
สูตร
เต้นทั้งวันถูกป่ะวันนั้นอะ
ใช่
อันนี้อันนี้น่าใครน่าจะสบายสุดแต่ชุดอะ
เต้นยับเลย
มันเร็วสบายสุดเพราะว่ากระดุมก็ไม่ต้องติดเสื้อก็ไม่ต้องเอาเข้า
เออ
มันมีแค่สองชั้น
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
อืม แล้วอีกคนเหรอ
แล้วก้าวกับวินล่ะ
ของวิ
วินก็ถือว่าก็ยังดีกว่าที่ไม่มีคาร์ดิแกนข้างในว่าถ้ามีคาร์ดิแกนข้างในก็คงเปียกข้างในคงเปียกอย่างนี้เลย
ก็ชิลอยู่ไม่ต้องแบบ
ดีแล้วที่แบบมีแค่นี้
ของเอาของเก้าจะมีแบบนี้ด้วย
ของก้าวเป็นเสื้อกั๊กแต่ว่าเป็นกั๊กแบบบางของพี่ต้องของพี่ต้องหนากว่าเยอะ
อ่า
อืม
แล้วก็ของก้าวมันเป็นกั๊กไงของพี่ต้องมันยาวเป็น
เป็นแขนสั้นกลับเป็นแขนสั้นแขนกุด
ก็กั๊กแปลว่าแขนสั้นนั่นแหละ
อืม
ไม่จะช็อต feel อ่ะ
แสดงว่าของต้องหนักสุดใช่ปะ
หนัก
เราต้อง
ใช่
สุดต้องหนักสุด
ฉ่ำสุดใช่
ฉ่ำสุด
โดยรวมก็คือแบบเป็นไงชอบใช่ไหมชุด
น่ารักดีครับน่ารัก
ชอบน่ารักมาก
อ่า แล้วก็เป็นเอกลักษณ์เนาะเวลาแบบไปไหนอะไรเงี้ยให้คนมองอะไรเงี้ย
มันทำให้เราดูแบบชัดขึ้นว่าแบบเป็นบอยแบนด์
ทีมเดียวกันอะไรอย่างงี้
ตัวแทน
มาด้วยกันมาด้วยกัน
มาด้วยกัน
ไม่ได้แยกกันมามาด้วยกันใช่ไหม
มาด้วยกัน
เอออ่ะวันเนี้ยวันที่แบบว่า เอ็ม วี มันได้แบบปล่อยไปแล้วเนาะ รู้สึกว่าแบบเป็นไงบ้าง
ก็ในในเริ่มจากในเอ่อดูใน เอ็ม วี ใน YouTube แล้วกันเนาะก็เราก็เข้าไปอ่านมีแฟนคลับแบบมาชอบเพลงน่ารักท่าเต้นน่ารักแล้วก็ดูเข้ากับพวกเรามากกับอุ๊ยดีใจว่าแบบสิ่งที่เราคิดว่าเพลงกับ
อืม
เอ็ม วี ที่เราต้องตั้งใจจะให้คนดูดูแล้วน่ารักเนี่ยมันถึงถึงคนดูจริงๆว่าเขารู้สึกแบบนั้นจริงๆก็รู้สึกแบบหายเหนื่อยที่แบบซ้อมเต้นแล้วก็ไปถ่ายกันมาอย่างเงี้ย
อืมดีใจ เริ่มต้นด้วยครอบครัวก็คือปากับแม่ก็แบบคอยดูอะไรอย่างงี้แล้วแล้วริวเป็นคนไม่เคยเต้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพอมาเต้น เอ็ม วี แรกอย่างงี้ที่บ้านก็รู้สึกว่าเออแบบก็โอเคแบบทำได้ดีในในแบบ เอ็ม วี แรกอะไรอย่างงี้แล้วคนรอบตัวก็แบบบอกว่าแบบเออเพลงน่ารักดีติดหูฟังง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วแบบเป็นคนแบบแปลกใจไหมว่าไม่เคยเห็นเห็นริวเต้นแล้วก็จู่ๆมาเต้นอย่างเงี้ย
ทุกคนแปลกใจและริวก็แปลกใจด้วย
งงตัวเองใช่ไหม
เพราะว่านี่เป็น เอ็ม วี แรกก็ยังเออพอพอได้อยู่ครับ
ก็หลังจาก เอ็ม วี ปล่อยไปก็ก็คล้ายๆของริวเลยมีแต่คนตกใจว่าแบบเราเต้นได้ด้วยแบบไม่เคยเห็นเต้นมาก่อนเลยมีแบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นครอบครัวเพื่อนอย่างเงี้ยทุกคนก็แบบว่าว้าวเต้นได้ด้วยหรออะไรอย่างเงี้ย
ว้าวแล้ว
เราก็
ว้าว
เราก็ว้าวเลยเราก็นี่เราก็ดูแล้วเราก็ดีใจรู้สึกว่าสิ่งที่เราเอ่อทุ่มเทไปมันก็ได้เห็นแล้วใน เอ็ม วี อะไรเงี้ยฮะเราก็พอใจกับมีพอสมควรแล้วก็ได้อ่านคอมเมนต์แฟนคลับเยอะมากมีแฟนคลับมาชมเยอะมากผู้ชมพวกเราเยอะมากทั้งแฟนคลับต่างประเทศและแฟนคลับในประเทศเรื่องท่าเต้นเรื่องร้องอะไรเงี้ยรู้สึกว่าชื่นใจขึ้นมาเลยแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่ชอบ เอ็ม วี ของเรา
ไม่ร้องไห้นะ
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
ร้องไห้นะ
อ่าก้าวอีก
ก็ feedback รอบตัวก้าวอ่ะ เออ ไม่ไม่ได้แปลกใจเท่ากับตอนที่ก้าวมาเป็นนักแสดง เพราะว่าก้าวเป็นคนชอบ
อืม
ร้องไห้
กิจกรรมอะไร
ร้องไห้ไม่ร้องไห้นะ
<laughs> ไม่ร้อง
ไม่ใช่ก้าวไม่ร้องไห้
ไม่กล้าไม่ร้อง
แต่ดูก็คือก้าวแบบเป็นกิจกรรมด้านเต้นอะไรอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
อ่า
แต่ว่าตอนเป็นนักแสดงอะเขาตกใจกว่ากว่ากว่าตอนมาเป็นอันนี้
อ่า
แต่ว่าทุกคนอ่ะดูมีแรงฮึดในการแบบ cheer up มากแบบว่ารู้สึกว่าแบบเอ้ยสิ่งเนี้ยมันเหมาะกับเรามากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเหมือน
ไม่ไม่ไม่
เหรอร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้
เอาไปต่อไปต่อ
เสียงมันร้องไห้เหรอ แล้วก็แบบเออ support แบบพิมพ์มาให้กำลังใจตลอดอะไรเงี้ย ส่วนแฟนคลับก็เขาก็ดู ไม่ เหมือนรู้แอบรู้อยู่แล้วปะว่าแบบว่าว่าเราจะมาทำสิ่งนี้แบบเหมือนเหมือน
ว่าเราจะทำอืมใช่
อ๋อ
พอดูออกอะไรเงี้ยเขาแต่
<laughs> ดูออก
แต่ว่าพอเอ็มเอ็ม
ดูออกดูออก
วี ลงไปก็ทุกคนก็แบบน่ารักมากแบบพิมพ์มาว่าแบบเออดีให้แบบ แบบว่ามันเข้ากับเรามันดีอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ
อืม
ตอนที่เรื่องซ้อมเรื่องซ้อมร้องซ้อมเต้นล่ะเป็นยังไงบ้าง
อืม
อืมโหอย่างของริวคือก็เคยเรียนร้องเพลงมาบ้างอยู่แล้วก็แล้วก็แบบร้องร้องเป็นแบบงานอดิเรกอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องเต้นนี่คือแบบริวเริ่มศูนย์เลยแล้วก็รู้สึกว่าแต่ว่าทุกคนก็แบบคอยให้กำลังใจกันแบบคอยแบบเอ้ย ตรงนี้สิตรงนี้สิอะไรเงี้ยแบบคอยช่วยเหลือกันก็รู้สึกว่าการเต้นมันไม่ได้แบบไม่ได้ยากเท่าที่คิด
อ่า
ใช่แล้วก็ เริ่มสนุกไปกับมันครับ
ใช่
แล้วของต้องอ่ะ
ก็เหมือนกันคือเราไม่เป็นทั้งร้องทั้งเต้นเลย <laughs> ก็คือสูตรทั้งหมดก็คือเริ่มเริ่ม
ศูนย์
เริ่มเลย
จากการเรียนร้องเพลง
เออ
ก็เรียนแบบเรียนหลายเดือนเนาะสามสี่เดือนนะ
ใช่ใช่
เราเรียนร้องเพลงมาแบบหลายเดือนมากกว่าจะได้เพลงแต่พอได้เพลงมาปุ๊บเราก็ต้องมาเอาท่าเต้นอีก
อืม
เราเพิ่งแบบจะเรียนรู้เรื่องเพลงเสร็จอ้าวมาเริ่มเริ่มเรียนรู้เรื่องเต้นอีกแล้ว
นับจังหวะเอ่ยอะไรเอ่ยเนาะใช่ไหม
ใช่แต่ก็ถือว่าทุกคนแบบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคือแบบว่าช่วยกันแบบ support แล้วก็แบบเออแบบสู้ๆทำได้ทำได้จนถึงวันที่ถ่าย เอ็ม วี อะ ตอนเช้าเลยมาคิดว่าอุ้ยจะเต้นได้ปะวะเออจะแบบโอ๊ย
อืมจริง กังวลนะ
พอมาดูเออพอมาดู เอ็ม วี แล้วแบบมันก็ เราก็เต้นได้นี่นะเออ
ชื่นใจ เออ แบบชื่นชื่นใจแบบว่าสิ่งที่ได้ฝึกมา
อ่ะ
ใช
อะไรอย่างเงี้ยเนาะเอ่อ
หัวเราะใหญ่เลยเป็นยังไงบ้างสองคน
เออ
อุ้ย
นี้
ก็
ตอนที่บอกว่าเพื่อนๆพี่น้องช่วยกันนี่ที่บอกว่าใครพี่ เรื่องเต้นเนี่ยก็พอมี skill มาบ้างแต่ว่าเรื่องร้องเนี่ยก็ศูนย์เลยเหมือนกันแล้วแบบ
อืม
เป็นคนไม่มั่นใจในการร้องเพลงเลยตั้งแต่เด็กจนโตเนาะก็แบบพอมาเรียนปุ๊บก็เริ่มแบบมีความมั่นใจมากขึ้นเราก็รู้สึกว่า เออมั่นใจมากขึ้นทุกคนก็แบบฝ่าฟันมาด้วยกันอะแล้วก็ ทุกคนมีจุดที่ไม่มั่นใจในของตัวเองทั้งบางคนอาจจะเรื่องเต้นบางคนอาจจะเรื่องร้องอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราอยู่ด้วยกันเราก็พยายาม cheer up กันในทุกๆครั้งที่ซ้อมใช่ก็ผ่านได้ด้วยดี
อืม
อืม
ขับไปด้วยดี
วินอีก
งั้นสวินก็ก็จะคล้ายๆพี่ก้าวแบบกลับกันนิดนึงก็คือวินอ่ะพอมั่นใจตัวเองเรื่องร้องนิดหน่อยแต่ว่าเรื่องเต้นอ่ะศูนย์เลย
เออ main main voice main voice
ไม่ได้เลยเพราะว่าเราไม่เคยเต้นมาก่อนเต้นแต่แบบอะไรตลกๆอย่างเงี้ยแล้วแต่พอได้มาเรียน <laughs> ร้องเพลงก่อนเราก็รู้สึกว่ามันก็ก็หนักสำหรับเราเพราะเราก็มีสิ่งเราไม่เราไม่เคยเรียนร้องเพลงเนาะเราก็ต้องมาปรับอะไรหลายอย่างพอมาเรื่องเต้นอย่างเงี้ยเราก็เริ่มจากศูนย์รู้สึกว่าเราก็มีท่าเต้นลายเต้นที่แบบแปลกๆนิดนึงเราก็พยายามจะแก้ให้มันแบบเข้ากับทุกคนมากขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่ได้ที่ได้มาเรียนอ่ะไม่ว่าจะร้องหรือเต้นอ่ะเราสนุกแล้วก็ enjoy มากๆด้วยด้วยทุกคนด้วยแล้วก็ด้วยตัวคนสอนด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็ happy มากอืมจบ
อ่ะสุดท้ายนี้ก็ไปช่วงฝากแล้วกันเนาะ
อ่า
อ่าครับก็พวกเราวง MANIACT นะครับสามารถทุกคนสามารถติดตามพวกเราได้ตามโซเชียลมีเดียทุกทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube หรือว่า Twitter นะครับ
อินสตาแกรม
แม เออ Instagram แล้วก็ใช่ใช่ใช่ <laughs> ก็คือชื่อ maniac underscore sn หนึ่งนะครับใช่
เอส เอ็นวัน ใช่ครับ
ขึ้นตรงนี้ให้หน่อยนะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย ฝากเพลงของพวกเราด้วยนะครับ เพลงจะเป็นให้ได้เลยดิก็มีสตรีมมิ่งทุกเอ่อช่องทางแล้ว แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไปดู
ใช่
เอ็ม วี ใน YouTube ได้แล้วนะครับ
แล้วก็อย่าลืมไปกด subscribe ช่อง MANIACT ใน YouTube ด้วยนะครับ จะมีคอนเทนต์เบื้องหลังต่างๆ ลงไว้ด้วย
หมดละก็ฝากเอ็นดูแล้วก็รักพวกเรามากๆนะครับ
อย่าลืมมาเต้นแล้วก็
เออทำ challenge
เออทำ challenge กับเราใน
เออ
อย่าลืมติด
TikTok ก็ได้
ด้วย
แฮชแท็กด้วย
ใช่ แฮชแท็กเรามาจะเป็นให้ได้ดี underscore เอส เอ็น วัน ครับ
ใช่แล้วครับ
ใช่ แล้วก็ทำคอนเทนต์ก็อย่าลืมแท็กพวกเรามาด้วยนะครับ
ได้
อ่ะ
งั้นก็สุดท้ายนี้พี่แอนเนาะก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของทุกคนด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องๆที่มาวันนี
ใช้
มาเยือนรายการดัง
่
ถูกต้อง
เรื่องการดังใช่ไหม ลืมติดตามนะครับเซฟกับพี่แอนเนาะแล้วก็น้องๆจากวง
ใช่
MANIACT ด้วยนะครับผม
มาแจกด้วย
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครั บ
ครับ